สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาต้มโคล้งกันนะคะ ต้มโคล้งด้วยปลาช่อนค่ะ ต้มโคล้งสระโอคอลองอไม่โทนะคะ ไม่โทวางให้ถูกนะคะ วางตรงไหลลอลิงนะคะ เรียกว่าต้มโคล้งค่ะ ด้วยปลาช่อนนะคะ ดูวิธีการทำกันเลยดีไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ทำอาหารกินเองนะคะ น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปนะคะ ใส่ต้นหอมนะคะ 50 กรัมค่ะ ต้นหอมของเรานะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ปลาค่ะ อันนี้เป็นปลาช่อนนะคะ ปลาช่อน 150 กรัมนะคะ วันนี้เอาไปย่างให้หอมก่อนนะคะ ตากแห้งแล้วก็ไปย่างให้หอมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เคี่ยวไปค่ะ เคี่ยวกับอะไรคะ เคี่ยวกับหัวหอมนะคะ หัวหอมทุบนะคะ จะได้หอมๆนะคะ อร่อยนะคะ กินสดน้ำค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ให้เขาเดือดนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนๆหน่อยก็ได้นะคะ นะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดสัก2พุ่งก็คงพอนะคะ ต้มโคล้งค่ะ ต้มโคล้ง อร่อยนะคะ สดน้ำ หัวหอมนี่ก็จะแก้ไข้หวัดนะคะ แก้ไข้หวัดบำรุงปอดนะคะ ช่วยในระบบหายใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องบำรุงปอดเยอะๆหน่อยนะคะ ทำอาหารกินเองนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เดือดแล้วนะคะ จะปรุงรสแล้วนะคะ เดือดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะปรุงรสค่ะ ลดไฟนิดนึงนะคะ ลดไฟลงนิดนึงค่ะ ปรุงรสนะคะ ช้อนฟองนิดหน่อยนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะเคี่ยวอีกสักหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบค่ะ นะคะ เราก็จะใส่อะไรคะ ยอดมะขาม ใบมะขามนะคะ อันนี้ก็สัก 30 กรัมค่ะ นะคะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะคะ ประมาณ 30 กรัม ค่ะ ใบมะขามนี้ก็จะให้รสอะไรคะ รสเปรี้ยวค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ รสเปรี้ยว ใส่ให้หมดเลยค่ะ นะคะ จากนั้นก็จะใส่ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เขาเดือดอีกสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นก็จะโรยพริกนะคะ อันนี้เป็นพริกย่างนะคะ เป็นพริกแห้งนะคะ 3 เม็ดค่ะ โรยลงไปค่ะ พริกนี้ท่านชอบมาก ท่านก็ใส่มากได้นะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะคะ กินหยอดก็ได้นะคะรสไม่ต้องจัดมากนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะดับไฟค่ะสำเร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ต้มโคล้งค่ะ ตอนนี้ก็อะไรคะได้เวลากินค่ะ <laughs> ไปกินกันเลยค่ะ ไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมไลค์แชร์ให้เราด้วย ซดน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ กินกับผัดพริกค่ะผัดพริก หรือว่าแกงจืดก็ได้ค่ะ แกงจืดยอดตำลึงก็ได้ค่ะกับหมูสับนะคะ ได้หมดละค่ะอันนี้ก็เหมือนแกงจืดนะคะออกจะเผ็ดๆนิดหน่อยเปรี้ยวๆค่ะ สำเร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ทำอาหารกินเองนะคะเพื่อสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ ไลค์แชร์ให้เรานะคะ อย่าลืมนะคะไลค์แชร์ให้เราด้วยเราชอบคนติดตามนะคะติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตามให้เราด้วยค่ะ